ค่ะ
ค่ะในส่วนของเรื่องสัญญาค่ายนะคะอดีตก็เคยเป็นศิลปินค่ายเพลง800,000ซาวนะมีเพลง2ซิงเกิลนะคะในส่วนตรงนี้ก็ไม่ติดแล้วค่ะเพราะว่าหนูเองก็ได้หมดสัญญาไปเมื่อตอนเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะปัจจุบันนี้ก็ร้องเพลงประจำที่ร้านตำนานคนอีสานยโสธรค่ะในส่วนของตรงนี้ก็สามารถคุยได้กับบอสท่านผู้บริหารร้านนะคะ บอสเข้าใจอยู่ค่ะ
โอเค
โอเค
เพราะฉะนั้นทั้งสองคนพร้อมที่จะก้าวไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางบ้าน ติดขัดอะไรไหมเหมือนน้องไม้เหมือนเรื่องเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนน้องแนนเรื่องงานปัจจุบันที่อยู่ร้าน
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ทางบ้านทางครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคือมาแสงทองฟินแลนด์เนี่ย คือตอนนี้เราดูคิวงานแล้ว เดือนตุลาตอนนี้คือ 20 แล้ว
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ออกพรรษาแต่ 20 งานแล้วนะคะ และงานยาวถึงปีหน้าเลย ปี 66 เลย จะมีปัญหาบอในเรื่องของการเดินสาย และอาจจะไม่อาจจะเป็นเดือนเลยอาจจะบ่ได้เข้าบ้านประมาณนี้จะไหวไหม
ค่ะในส่วนของตรงนี้นะคะทางบ้านพ่อกับแม่ก็ไม่ติดขัดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็เชียร์แล้วก็สนับสนุนนะคะวันนี้ก็เดินทางมาด้วยค่ะมาให้กำลังใจนะคะเพราะว่าตัวหนูเองก็เคยไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้วค่ะไม่ค่อยได้อยู่บ้านไปทำงานที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วเพิ่งได้กลับมาที่จังหวัดยโสค่ะ
แล้วน้องไมค์ล่ะคะ
สำหรับหนูนะคะ พ่อแม่ก็สนับสนุนทางด้านหมอลำค่ะพ่อแม่ไม่ติดขัดเพราะว่าผ้าเต็มเบิดเลยค่ะ มาเสียซื้อกำลังใจค่ะ ขอเสียงเนี่ย สุดยอด ค่ะ
และน้องมีล่ะคะเจ้าของฟาร์มกบจะรู้ไหมคะว่าเดินสายอย่างนี้
โอ้ย นี่เด็กเจ้าของกระได
ค่ะพี่น้องคะ การประกวดในครั้งนี้ย่อมมีผู้แพ้และผู้ชนะนะคะกรรมการก็ได้เลือกคนที่ตอบโจทย์และเหมาะสมที่สุด
ค่ะ
ถ้าใครได้ร่วมเดินทางไปกับเราวันนี้เราจะมีเงินรางวัลให้ 5,000 บาทพร้อมทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์3 ปีพร้อมทำซิงเกิลให้ค่ะ
ตบมือค่ะ
แล้วสำหรับคนตกรอบล่ะคะคุณนิลุยค่ะ
คนตกรอบเราก็จะมีรางวัลปลอบใจให้นะคะแต่ว่ามื้อนี้นิลุยบขอประกาศจะมีการตัดสินใจผู้แพ้ผู้ชนะด้วยลูกโป่งนะคะลูกโป่งจะตั้งคนละฝั่งและให้น้องไปยืนประจำลูกโป่งของตัวเอง
เป็นอย่างไร
ค่ะ
แล้วจะ เชิญบอสแพลว ขึ้นจิ้มลูกโป่งลูกโป่งข้างไหนแตกคนนั้นคือผู้ชนะค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค ประจำที่เลยค่ะ
แสดงว่าหัวหน้าเป็นคนเจาะ
เชิญบอสนะคะ เชิญบอสทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ บอสแพลวนะคะ ยืนหลังลูกโป่งเลยลูก
ถ้าแตกก็ชนะเลิศ
สั้นแล้วค่ะตอนนี้
ถ้าคือ
ตื่นเต้นนะแม่ดิ
ตื่นเต้นบ่พี่น้องตื่นเต้นบ่
พี่เด่นชัยพูดอะไรหน่อยสิ พี่เด่นขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
ตอนนี้นะคะ
ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องให้นั่งพูดอยู่ข้างล่าง
ไม่ข่อยให้ความอบอุ่นกับข่อยแน่เร็ว
หนาสั่น
ตอนนี้นะคะเฮาจะให้บอดแพ้วเดินจิ้มลูกโป่งแล้วจับมือน้องคนนั้นมาหาเราที่ตรงกลางพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับเราค่ะ
ๆคือคะแนนอยู่ในมือแล้วนะคะตอนนี้ คือเชือดเฉือนกันแบบ แค่นิดเดียวจริงๆนะคะ
โอ้ลุ้นมากลุ้นมากพี่น้องลุ้นลุ้น
กูได้เอาลูกโป่งนี่ซุกคือว่างไกลกันแท้
เปลี่ยนไหม
เอามาวางใกล้ๆได้ไหมคะ
อ๋อ
โอ้ยเอาแค่เปิดไม่เห็นแน่
ใกล้โพดใกล้โพด
ใกล้นั่นแหละใกล้ๆเลย
โอเคโอ้ยกูใหญ่ยังสู แม็กแม็กแม็ก
คือ เก่งทั้งสองคนค่ะแบบ ไม่ไหวแล้วกัน คือน้องเก่งทั้งสองคนแล้วก็ รักทั้งสองคนนะคะแต่ว่าคุณแม่ต้องเลือก น้องแนน รักหนูนะ น้องไม้รักนะลูก ไม่เสียใจใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าพี่เลือกใครคนหนึ่งหนูจะไม่เสียใจใช่ไหมคะ ไม่เสียใจนะลูกนะ แต่เลือกที่ ใช้งานได้จริงๆและตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์จริงๆค่ะ
สู้ๆนะลูก หนูทำดีที่สุดแล้วจริงๆลูก
ฝากหน่อยพ่อ
ขอฟังเหตุผลจากกรรมการหน่อยค่ะ
คือ ที่จริงน้องไม้นะคะ คือเก่งรอบด้านทั้งเรื่องล่ำ เรื่องร้องเพลงสาวเพลงเร็ววาเลตีล่ำซิ่ง คือน้องเก่งมาก แต่ที่เลือกน้องแน่นเพราะว่า คือในวงเฮ้า เหมือนพี่หมีก็คือลำได้อยู่แล้ว ในเรื่องของล่ำคือพี่หมีกับเฮามีตัวล่ำอยู่แล้วจังสินะคะพี่น้องแต่ที่จริงน้องก็เก่งรอบด้านเหมือนกันแต่ว่าที่เลือกน้องแน่นก็เพราะว่า มันตอบโจทย์แสงทองฟินแลนด์มากกว่าแต่ไม่ใช่ว่าน้องไม้ไม่ตอบโจทย์นะคะแต่ว่า คือที่จริงก็เลือกก็ถือแต่คุณแม่ก็ต้องเลือกเนาะ น้องไม้ลูกแม่ก่อนหน่อยลูก
น้องเก่งมากจริงๆลูก ทำดีที่สุดแล้วในวันนี้
ไม่เป็นไรเนาะลูกเนาะ เดี๋ยวเขาเรียนจบเขาก็มาใหม่ก็ได้เนาะ ให้กำลังใจทั้งสองคนแล้วก็ ยินดีต้อนรับน้องแนนนะคะ เขาก็เลยต้องเลือกเพราะว่าเราคุยแล้ว กับคุณพ่อบิ๊กกับผู้จัดการนี่ด้วยแล้วว่าเขาจะขอเลือก แค่คนคนหนึ่งคนเดียวเขาก็ต้องเลือกตามที่เขาคุยกันไว้ แต่วันนี้เราก็มีรางวัลปลอบใจให้น้องไมค์ 5,000 บาท และก็ ของขวัญ กิฟต์เซตจากนาริตะแบรนด์แล้วก็พราวชามิง นะคะ
แม่อยากบอกหนูว่า มื้อนี้ถึงหนูสิ บ่เป็นคนที่ถูกเลือกแต่ว่า แม่อยากอวยพรให้หนูนะ จงมีอนาคตที่ดีแล้วก็เอามื้อนี้ เป็นแรงไปสู่ต่อไป ความสำเร็จ การแข่งขันเราต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะ ขอให้หนูโชคดี ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องส่งน้องกลับบ้านด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณบอสบิ๊กนะคะขอบคุณพ่อบิ๊กนะ
ครับก็ เรามองเห็นว่าเพชรมันเป็นเม็ดเดียวกัน วันนี้แบ่งครึ่งไม่ได้เลย วันนี้ไม่ได้มองเป็นเพชร2เม็ดเลยนะครับวันนี้มองเป็นเพชรเม็ดเดียวซึ่งวันนี้ถ้าเกิดตัดสินคนเดียวเหมือนทุบเพชรแล้วแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเพชรเม็ดนี้ขอเก็บไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นน้องทั้งสองคนจะได้รับเงินรางวัล 5,000 บาท ได้ทำสัญญากับบ้านแสงทองฟินแลนด์ทั้งสองคนระยะ 3 ปีและได้ร่วมเดินทางไปกับแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
เธอเชือดเฉือนมาก
เก่งมากทุกคนทำดีมาก
เมื่อกี้นี้ย่างไปบอกไอ้จุนเด้ คือแบบว่า อายเฮ็ดจังไดดีคืออยากปรึกษาอายจังซี่นะแต่ว่า คือไอเด่นชัยก็พยายามถามว่า คือบ่เอาทั้งสองแต่ว่า คือมันบ่ได้ มันต้องเอาคนหนึ่งเพราะว่าเราได้คิดไปแล้วว่าเราจะเอาแค่คนหนึ่งพอเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนักร้องเราก็ไม่ได้มีเยอะนักร้องเราบ่ได้หลายแต่ว่าที่เราเอาโกกี้เอาน้ำตาลเขามาบ่เป็นลูกหลานในวงซื่อๆกับแคทมี่ก็เป็นหมู่เป็นฮักเที่ยวฮักกันซื่อๆก็เลยเอามาในช่วงที่ว่า
ครับ
เฮ็ดโควิดบันเทิงศิลป์หรือว่าเราเฮ็ดกลุ่มปิดกัน ที่จริงก็สิมองว่าคือบ่รับหลายๆโลดที่จริงก็มีนักร้องโกกี้ก็ออกไปสิออกไปเดือนกันยายนแล้วแคทมี่ก็ออกไปมีครอบครัวจังซี่นะ
ครับ
แต่ก่อนก็มีแค่บ่กี่คนที่เป็นนักร้องประจำวงอีหลีแต่ว่าพอเฮามามื้อนี้แล้ว ก็สิว่าจังไดล่ะแค่คิดยังบ่ออกแต่ว่าเฮาก็ได้คุยกันแล้วแต่ก็บ่คิดว่า คุณพ่อเพิ่นจะตัดสินใจแบบนี้
ครับ
ขอบคุณพ่อบิ๊กนะคะที่
ครับ
ตัดสินใจในวันนี้
ก็ ถือว่าครบรสครบเครื่องนะครับผมก็ ให้พี่เด่นชัยพูดดีกว่าว่ามันพอดีลงตัวไหม
ครับผม จริงๆนะครับ มันลงตัวตั้งแต่เรานั่งดูนะครับ ทั้งสองคน สองคนสองสไตล์ลงตัวถ้าได้ทั้งสองคนคือแน่นปึ๊ก ทีมงานมีแต่คุณภาพแน่นปึ๊กคือ ที่สำคัญนะครับการตัดสินใจของผู้บริหารคนนี้ เขาตัดสินใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวและก็แม่นยำถูกต้อง นั่นคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่คือเรื่องจริงนะครับเราทุกคนลำบากใจกันหมด แต่การตัดสินใจ คือการจิ้มตัวสุดท้ายคือ ดวงใจของเขานะครับคือตรงนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับ บอสบิ๊กนะครับที่ตอนนี้ให้โอกาสน้องทั้งสองคนนะครับผม
เดี๋ยวกล้องจะไปทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ <laughs> แต่เมื่อกี้คุณแม่ก็ เหมือนเพิ่นก็จะแบบ บ่ได้เสียใจอย่างที่ เฮาได้อัดคลิปแล้วก็ถามคุณแม่ว่าถ้าเกิดว่าน้องตกรอบคุณแม่จะเสียใจบ่คุณแม่ก็บอกไม่เป็นไร ให้น้องมาหาประสบการณ์ แต่ไม่คิดว่าวันนี้คือน้องจะทำได้ดีมากๆเลยนะคะแต่ก็ครบเครื่องจริงๆทั้งสองคน เพราะฉะนั้นแสงทองฟินแลนด์ยินดีต้อนรับน้องไมค์และน้องเบนเนี่ยน้องแนนอย่างเป็นทางการค่ะ
และต่อไปนี้นะคะเราจะมอบเวทีให้พี่เด่นบอสบิ๊กบอสแพรวและน้องสองคน สนุกไปด้วยกันค่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ